โอเคนะครับเราผมก็ขอโทษนะครับพอดีผมเผลอปิดคลิปไปนะครับ ไม่เผลอเต็มเต็มเว้ยใครมันตีวะ
คนที่ตี king เขาตั้งที
Shut up ไม่ช่วยก็อย่ามาพูด <coughs> คือเมื่อกี้นะครับ
ของ เอ็มเราซื้ออะไรได้บ้าง
ผมแก้บัตรนะครับมาดูอีกทีนะครับคลิปคือมันหายไปงั้นเดี๋ยวผมจะตั้ง อี พี แล้วกันนะครับ ถ้าผมตั้ง อี พี ผมก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ <coughs> ตะวันช่วยด้วย
แป๊บนึง
โอเคมันไม่ได้ตามพอดีได้มรกตมาสี่ไม่สามเพชร
อุ้ยเขาเห็นเหรอ กูเจ็บ
เฮ้ยมีคนแปะหน้ามาทีมเรา เฮ้ยเขาฟันเตียนเราแล้วเนี่ยไม่มีคนเฝ้าเนี่ย โอ้ย ทีมเราอ่ะ
ก็หนู
เออ เออรู้รู้รู้ ยี่สิบตู้ซีนี้ก่อน โอเคอีกหนึ่งเพชรเก็บไว้ ไป <coughs> แล้วใครมันผ่านทีมเรา แล้วห้ามตายกันด้วยนะ
ทีมเหลืองอะดิแต่ทีมเหลืองมันไม่มีเตียงอะ
<coughs> ลุยทีมน้ำเงินไหม มันมีแค่สองคนเนี่ยน้อยๆ
แล้วเราตายล่ะ
มันมาลุยแล้วโอ้ยเจ็บ เออทีมน้ำเงินตายไป
ทีมเราต้องพันเตียงมันนะ
สุดยินว่ะ <coughs> งั้นเดี๋ยวผมโยนระเบิดไปพันเตียนมาได้ปะระเบิดพันเตียนมันได้ไหม
เอ่อถ้าเป็น ที เอ็น ที ได้
แล้วระเบิดแบบโยนอ่ะ มันใช้ระเบิดโยนใส่แล้วมันพันไม่ใช่เหรอ <coughs>
แต่ จ้ะ
มา เดี๋ยวมันใช้เจ็ดสิบห้า โอเค เออเดี๋ยวนะ นี่ไงเจ็ดสิบห้าลูกโบลี่ ฮะ เอา
อะไรอ่ะหนูหนูเหยียบบนบล็อกแล้วมันบล็อกมันก็หายไปเลยอ่ะ
เตียงมันพันเท่ากับไม่มีพื้นที่เหรอ ไม่น่าใช่นะ เอาแล้วเหลือแค่ผมสองคน
โอ้ย มันของเยอะมากเลยนะ
เอา โอ้ยต้นแมปตาย โอเค ก็ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะ